ผลงานของการมาแย่งหมีนะครับวันนี้ <laughs> ร่องรอยอยู่เต็มต้นเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะบนยอด รู้สึกเหมือนว่ากินเสร็จแล้วก็จะหักลังนอนอยู่บนยอดเลย
<laughs>
แล้วก็พอลงมาก็ขี่ใส่โคนต้น ตามสูตรครับผม นี่ ขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับผม วันนี้เราก็เจอกันในป่าอีกแล้วนะครับ นี่เลย ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการเก็บลูกคุยนะครับ ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้หาปลาแบบเป็นทางการ ก็ต้องคอยกันอีกหน่อยนะครับท่านใดที่คอยคลิปหาปลานะครับ ตอนนี้ขอหาเงินก่อน
มาเลยมาเลย ฮึบ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ รอบแรกนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ รอบที่สองนะคะ ไปเราไปเทกันดีกว่า
โชว์บ็อกเซอร์ โอ้ยยังมีลูกดิบติดมือ เนื้อแดงแล้วนะครับ ดิบๆแบบนี้ และนี่ครับผมผลงาน ต้นนี้ต้นเดียวนะครับนี่ ได้มาขนาดนี้ นี่อันนี้ชุดแรกที่เอาลงมาที่แรกนะครับ ในชุดที่สอง แล้วนู่นดูต้นครับ นู่น ต้นนู้นนะครับนู่นไม่ใช่ต้นที่มีงามอยู่ด้านหน้านะต้นด้านหลังนู่น ปลายยอดสูงลิ่วเลยนะครับ ต้นนี้นะครับผมขึ้นมาทั้งหมด4รอบแล้วนะครับได้ประมาณ100 กว่าพวง นี่อันนี้ข้างสุดท้าย ปิดฤดูกาล ของต้นนี้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ120พวงนะครับตัวนี้ตั้งแต่ที่ผมเก็บมา แล้วดูลูกเลย โอ้โหแต่ละลูก นี่
ดูภาพคุณปั้น
นี่อันนี้มีตำหนิแบบนี้นะครับเพราะว่ามันงอมจัด เดี๋ยวผมก็จะเอาชุดนี้ไปทำพันธุ์นะครับ
นี่
นี่อันนี้เม็ดพันธุ์ ดกลูกใหญ่รสชาติค่อนข้างดีนะครับตัวนี้
นี่ค่ะ
ไม่คุ้มครับ โอ้ยได้นิดเดียว
เหนื่อยฟรีต้นนี้ มาเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ
เหลือดีเยอะเว้ยตอนนั้นเว้ย
นี่เรามาปีนอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ นี่ นู้นพี่พรานอยู่บนยอดตรงนู้นแล้วค่ะ นะ อยู่ตรงนี้ โอ้ยยุงก็เยอะ
เหลือดีป่าวะนี่
เนี่ย พี่พรานอยู่จุดนี้ มาเรามารอลุ้นกันนะคะว่าพี่พรานเขาจะเก็บได้สักเท่าไหร่
ได้มานิดเดียวเน่าหมด
ได้แล้ว มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน มากันเลย นี่ขนาดนี้เลยนะคะ โน่นพี่พันธุ์กำลังลงมานะคะ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
โอ้ยต้นนี้สุดยอดเลยครับ <laughs> เมื่อวานนะครับ มีรอยหมีมาปีนอยู่ ต้นนี้แย่งกันกับหมีครับ เนี่ย นี่นะครับ เปลือกที่เห็นเกลื่อนกลาดอยู่นี่ ที่เห็นเหลืองอลามอยู่เต็มโคนนี่นะครับ เป็นรอยหมี หมีเพิ่งขึ้นไปกินเมื่อวานนะครับ ก็เมื่อวันก่อนผมมาทีนึงละไม่เจอ แต่มางวดนี้เห็นรอยอยู่ โอ้ยรอยใหญ่ ประมาณนี้ ก็ปกติครับ หากินแบบนี้ก็ถ้าไม่แย่งกันกับลิงก็ต้องหมีถ้าไม่หมีก็หมูนะครับ เพราะว่าหากินอยู่ในถิ่นก็ เอามาแค่นี้ ในดงนี้นะครับ ได้มาขนาดนี้ เดี๋ยวก็เจ้าของเขากลับมาอีกรอบหนึ่งก็คงจะสงสัยนะครับ ว่าของเขาหายไปไหนหมด <laughs> นี่ ครับ ต้นนี้สีไม่งอมเท่าไหร่นะครับ นู่นครับเสียง ได้ยินเสียงไม้หักโพเพนะครับ สงสัยเจ้าของจะมาครับผม <laughs> นี่แม่บ้านยังทำยังไม่เสร็จเลย
ด่วน
นี่
ด่วนมากเลย
ด่วนนะครับ เดี๋ยวเจ้าของมาแล้วเดี๋ยวจะเรื่องเกิด <laughs> ได้ยินเสียงนะครับ เสียงไม้หักดู <laughs> เดินเดินหยุดๆนะครับ นี่ครับร่องรอย นี่ อันนี้รอยหมีมากินนะครับ นี่ รอยหมีและนี่ ที่เห็นรอยหักๆไม้หักๆนี่ไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่ผมเดิน แล้วนี่มาดูนี่หลักฐานยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้รอย เล็บหมูหมีจิกนะครับนี่ดู โอ้ เสียงโป๊ะเป๊ะไปหมดนี่ ดูรอย <laughs> ขึ้นไปต้นนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะขึ้นต้นนี้เหมือนกันนะครับต้นเดียวกันกับหมีเนี่ย ต้นอื่นรู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยจะดก มาดกเอาต้นนี้ดูร่องรอย เมื่อวานซืนผมมารอบนึงแล้วนะครับหมายนี่ ยังไม่ขึ้นน่าจะขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน นี่ แล้วดูหลักฐาน <laughs> กินเสร็จขี้ไว้ตรงนี้เป็นกองเลยนะครับ นี่ดูนี่ นี่ขี้หมีนะครับ ที่กินนี่ลูกคุยไว้นี่ นี่เลย ขี้ของเขา น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะว่าได้ยินเสียงโพเพโพเพอยู่ นี่ดูแหลกหมดเลย ข้างบนน่าจะเป็นหมีกินนะครับแล้วก็ข้างล่างนี่ เป็นหมู
ดูหลักฐาน
แต่ส่วนนู่นที่เดินมานั่นเป็นเมีย ตัวนู่น <laughs>
โอ้ย
<laughs> ก็ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมีทั้งหมูทั้งเมีย นี่
เหยียบ
หล่นมาแล้วนะครับ
เลย
นี่ ก็ กระป๋องแรกนะครับ ได้ไปคอนๆกระป๋อง ส่วนกระป๋องนี้เกือบเต็มแล้วนะครับนู่นๆอันนู้นขี่หมี
มันจะเหยียบให้
โอ้โห กองเบลอ
ดูรอยเขาเนาะดูสิเล็บเขาขึ้นสูงเลย
นี่ มีแต่รอย ยางออก
เป็นรอยยางแบบนี้
ขี่หมีนี่เหมือนขี่คนเลยนะครับ ดู เดี๋ยวลองขึ้นไปดูหน่อยนะครับ ว่าหมีจะเหลือไว้ให้หรือเปล่า นี่หมีขึ้นต้นนู้นนะครับ รอยยางยังเปียกๆอยู่เลย มา จะลองไปดูหน่อยเผื่อจะได้อีกสักนิด
มาแล้วค่ะ อู้ยุงเยอะมาก นี่ เรามาเทกันเลยนะคะ
โอ้ย ด้านบนนะครับไอ้ลูกสวยๆลูกแดงๆหมีกินหมด กินเสร็จทำเหมือนจะหักที่นอนอยู่บนยอดหมดเลยนะครับเตียนโล่งเลยบนยอด <laughs> อย่างดีนะครับที่ยังเหลือไว้ให้หน่อยนึง มาแย่งกัน ใครดีใครได้นะครับ นี่ ไอ้ลูกสีนี่นี่โดนกินซะหมดเลย ข้างบนนี่แทบไม่เหลือเลยดูเหลือแต่หำๆ ครับก็ยังพอได้เล็มอยู่ โอ้ย นี่ครับผม ผลงานของการมาแย่งหมีนะครับวันนี้ <laughs> ร่องรอยอยู่เต็มต้นเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะบนยอดรู้สึกเหมือนว่ากินเสร็จแล้วก็จะหักลังนอนอยู่บนยอดเลย แล้วก็พอลงมาก็ขี่ใส่โคนต้น ตามสูตรครับผมนี่ ขนาดนี้นะครับ นี่เลย โอ้ย หลายกิโลอยู่นะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม โอ้โหตึงๆ